ครับ สวัสดีครับอืมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ พบกับผมทนายวิเศษสุราทนายความจังหวัดสกลนครครับผม อ่าวันนี้เรามาดูวิธีแก้ปัญหานะ เกี่ยวกับที่ดินนะครับ อ่าที่ เรา ซื้อมาแล้วแต่เราไม่ได้ทำประโยชน์เองนะอ่าโดยกระบวนการวิธีการแล้วเราก็ให้คนอื่นเขาทำอืมไม่ว่าจะเป็น อ่าการเช่าทำนาหรือเช่าแบ่งอ่าทำหรือให้เขาดูแลให้หรือให้ในส่วนของญาติพี่น้องเข้าไปปลูกบ้านอยู่พักอาศัยอ่าไอ้พวกนี้นะครับ วิธีการเหล่านี้ อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหานะเกิดปัญหาได้ สมมุติว่าให้ญาติพี่น้องเข้าไปอยู่ในที่ดินนะอ่าถ้าท่าน อยู่ไปสักพักหนึ่งถ้าเป็นที่ดินโฉนดถ้าอยู่เกินสิบปีนี่ก็จะมีปัญหาอยู่ครบสิบปีนะก็อาจจะมีปัญหาถ้าเขาอยากได้ที่ดินอ่าแต่ถ้าที่นสสาม ถ้าอยู่เกินหนึ่งปี อันนี้มีปัญหาแล้วอ่าเกินหนึ่งปีว่าเขาอยู่เกินหนึ่งปีเขาอาจจะบอกเขาแย่งกันครอบครองไปแล้วอ่าการครอบครองสิทธิการครอบครองท่านอาจจะไม่ได้ ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิที่ดินมือเปล่านี่เอ่อเข้าเข้าไปก็อาจจะอ้างได้เลยนะว่าเขาเป็นเขา ได้ที่ดินท่านไปแล้ว วิธีการจัดการนะเราอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันว่า เราซื้อมาเราอาจจะไม่มีกำลังหรืออาจจะอยู่ห่างไกล ไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์ไม่ได้เข้ามาทำไร่ทำนาทำสวนปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ ก็เลยให้เจ้าของเก่าหรือคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องเข้าไปทำประโยชน์แทน อันนี้ง่ายๆเลยครับ วิธีการที่จะไม่ให้ถูกอ้าง ให้คนที่เขามาทำประโยชน์อ้างว่า เขาซื้อกับเราแล้ว หรือเขาทำครอบครองเพื่อตนเองแล้ว หรือเขาแย่งเราแล้ว ง่ายนิดเดียวครับทำสัญญาเช่านะทำสัญญาเช่าสัญญาเช่าทุกวันนี้มีเยอะแยะในอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าไปปริ้นมาแล้วก็ให้เขาเซ็นสัญญาเช่าแนบสำเนาบัตรไว้ ก็จะเป็นเรื่องดีเออทำสัญญาเช่าไว้ สัญญาเช่านี้โดยปกติก็จะทำไม่เกินสามปีนะถ้าเกินสามปีมันต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงาน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทำแค่อายุแค่สามปีนะแล้วค่อยไปทำใหม่เรื่อยๆเอาอันนี้ง่ายๆเลยหนึ่งคือทำสัญญาเช่า อ่าถ้าเกิดตอนนี้อยู่ไปแล้วไม่ได้ทำสัญญาเช่าอ่าโอเค ถ้าเป็นที่ดิน ในส่วนของอ่า ที่ดินมือเปล่าหรือที่ดินนสามนะ อันนี้ท่านก็อาจจะกังวลนิดนึงอ่าท่านลองไปพูดคุยครับ ลองไปพูดคุยแล้วก็อาจอาจจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ หรืออาจจะเอา พยานบุคคลไปนั่งคุยด้วยว่าไอ้ที่เขามาอยู่นี่เขามาอยู่เพราะอาศัยสิทธิ์เรานะอ่าเพื่อเพื่อให้มันเป็นหลักฐานไว้เวลามีปัญหามาก็จะได้นำเสนอในชั้นศาลได้เนาะ อ่าแต่ถ้าเป็นโฉนดที่ดินโฉนดที่ดินนี่ ผมอยากแนะนำว่า ถ้าเขาทำประโยชน์ อยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ยอมทำสัญญาเช่ากับเราแต่ถ้ายังไม่ครบสิบปีนะอันนี้แนะนำให้ยื่นขอรังวัดนะครับเดี๋ยวมีการรังวัดเดี๋ยวถ้าเขาไม่คัดค้านอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่า เราก็สามารถเอาผลรังวัดนั่นแหละมาเป็นยืนยันว่าในในขณะที่มีการรังวงรังวัดนี่เขาก็ไม่ได้ยื่นคำคัดค้านหรือเขาไม่ได้คัดค้านว่าที่ดินเป็นของเขาด้วยนะอันนี้ก็อาจจะมีผล นิดนึงอ่า แล้วในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะอ่าเราถ้าเกิดเราอยู่ มีโอกาสได้เข้ามาในใกล้กับที่ดินของเราก็อาจจะแวะไปดูถ่ายรูปถ่ายอะไร ไว้ก็เป็นพยานหลักฐานในส่วนหนึ่งนะอ่าทนายก็ไม่อยากให้ มีปัญหากันเองคนที่ไม่มีก็อย่าไป อย่าไปแย่งกับของเขาเพราะว่าเขาก็ซื้อมาคนที่เขาให้อยู่ให้ทำประโยชน์ให้ดูแลให้ก็ เขาก็อยากให้คนที่ไม่มี มีอยู่มีกินนะเขาแบ่งปันเราก็ต้องเข้าใจเมื่อเขามีน้ำใจให้เราก็ต้องมีน้ำใจกับเขาก็ดูแลที่ดินแทนเขา ยังเป็นของเขาอยู่อย่าไปละโมบโลภมากจนถึงขั้นที่จะเอาเป็นที่ดินเป็นของตนเองนะอันนี้ทนายฝากไว้ถ้าเกิดท่านคิดว่าเป็นที่ดินท่านแล้วท่านจะร้องศาลไม่ว่าจะเป็นร้องปรปักษ์หรือไม่ว่าจะเป็นยื่นนู่นนี่นั่นกับ เจ้าหน้าที่นะถ้าท่านแพ้คดีมาท่านอาจจะมีความผิดฐาน ฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จได้อันนี้เขาอาจจะฟ้องกับท่านได้นะอันนี้ท่านจะอาจมีปัญหารวมทั้งท่านอาจจะถูกดำเนินคดี ข้อหาสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จด้วยอันนี้อันนี้ก็คือ ปัญหาของท่านอาจจะไม่จบที่บอกว่าสู้ไปแล้วอาจจะไม่ได้แค่ที่ดินนะท่านอาจจะติดคุกด้วยถูกดำเนินคดีด้วยนะครับอันนี้ทนายฝากไว้เนาะถ้าใคร ครอบครองที่ดินของคนอื่นอยู่โดยที่ ไม่ได้ซื้อมาแต่เจ้าของเขาอนุญาตให้อยู่ให้พักอาศัยให้ทำกินอยู่อ่าอันนี้ก็ถ้าเขามาทำสัญญงสัญญาก็ก็เห็นควรที่จะ ทำกับเขานะครับทำสัญญาเช่าแต่ถ้าอยากจะซื้อต่อไปอยากเป็นเจ้าของที่ดินเองก็คุยกันในสัญญาเช่าอาจจะมีลักษณะของคำมั่นว่าถ้าเกิด จะขายนะคนเจ้าของที่จะขายจะแจ้งเราเป็นคนแรกอย่างนี้ก็ได้นะให้สิทธิ์เราเสนอราคาได้เป็นคนแรก ก็ได้ก็เป็นคำมั่นว่าจะขายให้เราในสัญญาเช่าก็ได้นะครับอันนี้อันนี้เพิ่มเติมให้นะอ่าถ้าอยากได้เป็นที่ดินเป็นของตนเองเช่ามานานแล้วก็คุยกับเจ้าของที่ดินดีๆว่าถ้าเกิดจะขายก็เดี๋ยวเราขอโอกาสที่จะซื้อเป็นคนแรกได้ไหมเดี๋ยวจะเสนอราคาเข้าไปภายในระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงหลังจาก ได้รับแจ้งอย่างนี้ก็จะจะดีครับอาจจะไม่ได้ต้องทะเลาะกันนะครับ เพราะว่าที่ดินทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมูลค่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนาะ ประชากรไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศที่มาอยู่ในประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะอยากเป็นเจ้าของปัจจุบันนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม